สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะดูนะอังกฤษก็ต้องทำมืออย่างนี้ด้วย จากฝั่งอังกฤษจ้ะ จอยว่าจอยจะทำแกงเขียวหวาน ไปค้นหาดูพริกแกงเพื่อนไม่มี มันหมด จอยก็เลยจะทำพริกเอแกงเผ็ดจ้ะนะ แกงเผ็ด ใส่มะเขือจ้ะ อันนี้มะเขือในสวนจอยนะทุกคน ที่จอยปลูกปีนี้แหละ เพื่อนๆโอ้ทำไมทำเยอะจังทำทีเยอะๆเลยจ้ะ <laughs> ชอบกินมะเขือไง อันนี้มะเขือแช่แข็ง ที่จอยได้แบบแช่แข็งเอาไว้ จอยก็จะมาทำกินจ้ะนะ อันนี้จอยเก็บตั้งแต่เดือน ประมาณปลายๆเดือนสิงหา น่าจะเข้าเดือนกันยาแล้วแหละเนี่ย ที่จอยเก็บแล้วก็แช่ในช่องแช่แข็งเอาไว้นะคะ ทุกคน สีสันก็ยังยังพอเอามาแกงได้จ้ะ ไอ้สีม่วงๆนี่คือมะเขือตอแหลจ้ะ เอามาทำปะปนกันไปทุกคน หุงข้าวด้วยนะ หลบหม้อข้าวกัน จะสับไก่จ้ะ ไก่ก็คือซี่โครงไก่นี่แหละทุกคนที่ว่าจอยได้มาฟรีอะจ้ะ จอยได้ทำเป็นทำห่อหมกไปแล้วเนาะงวดนี้ก็อยากจะกินไอ้ไอ้นี่นะ อะไรนะ แกงเขียวหวาน ก็ไม่มี พี่แกงเขียวหวานหมด เพราะว่าจอยก็ไม่ค่อยแกงแกงเขียวหวานเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าบางทีช่วงที่มันอยากกินขึ้นมานะมันก็เลยทำให้อยากกินอ่ะ ทีนี้มันไม่มีจอยก็นั่นแหละ แกงเผ็ดไปจ้ะ แกงเผ็ดก็อร่อย จอยเอาเอขนไก่ออกเพื่อนๆ ที่นี่เขาถอนขนไก่ไม่ไม่เกลี้ยงเหมือนบ้านเรา ตรงตูดมันอะบั้นท้ายนะ เอฟ ซี บางท่านบอกเคยบอกเลยว่าบั้นท้ายนาลีอย่างเงี้ย บางคนก็เรียกบั้นท้ายธรรมดาจ้ะ เรียกไปเถอะ เราจะไอ้นี่จะเอามันออก มันไอ้นี่เพื่อนๆมันแบบ มันยาวเกินขนก็บางอันก็ถอนยากมากเลย แกงหม้อนึงก็ใส่อย่างนี้แหละจ้ะ มะเขือ บางท่านบอกให้จอยเอาไปซุปแต่บางช่วงจอยก็นึกอยากซุป บางช่วงจอยก็ไม่อยากไงทุกคน มันขึ้นอยู่บางช่วงอะจ้ะ เราอยากกินอะไรเมนูอะไรก็จัดไปจ้ะ แนะนำได้แต่ทุกคนแนะนำได้แต่ว่ามันเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เพราะว่าบางบางเมนูที่เพื่อนๆแนะนำจอยจอยก็ไม่อยากกินไงเพื่อนๆนึกภาพออกไหมคนเรามันกินอาหารมันนึกอยากกินไม่ไม่ตรงกันนะ ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เห็นจอยทำนี่คือบางคนก็แนะนำอันนู้นได้อันนี้ได้แต่ ขอบคุณมากๆที่แนะนำจอยแต่ว่าเนาะจอยทำเมนูที่ว่าจอยอยากจะทานอะ แช่แข็งไก่แช่แข็งก็โอ้ย แข็งก็แข็งจริงๆ ขนก็ยาว
ขนเขายาวจะตรงบั้นท้ายจะจอยต้องถอนทิ้งทุกคน เพราะที่นี่ไก่ส่วนใหญ่อย่างที่จอยบอกอะจะเขาถอนขนไม่ค่อยเกลี้ยงหรอกนะ ช่วงบั้นท้ายช่วงปีกอย่างเงี้ยเราต้องมาทำความสะอาดอีกรอบจ้ะ จอยก็สับๆหั่นๆเพราะว่า ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วจ้ะสายแล้วทุกคนสิบโมงกว่าละ จอยก็เลยหั่นทั้งหั่นทั้งสับไปจ้ะ งวดนี้จอยก็ใช้ซี่โครงไก่หมดแล้วจ้ะที่ได้มาเยอะๆที่เห็นใน ที่ว่าจอยถ่ายให้ดูรอบที่แล้วเนาะ จอยก็มาใช้หมดจ้ะ จอยทำนี่สามีไม่กินด้วยนะทุกคนนะ มีแต่ลูกสาวกินด้วยจ้ะ ลูกสาวจะชอบมากจ้ะนะมะเขือเนี่ย จอยก็ทำเยอะๆ ก็เอาไปกินกับขนมจีนนะจ๊ะทุกคน กินกับข้าวกินขนมจีน บางทีลูกสาวจอยเขาไม่ได้ตักข้าวไม่ไม่ได้กินกับขนมจีนเขาก็มานั่งกินเล่นๆนะทุกคน งวดนี้จอยทำไม่เผ็ดมากจ้ะนะ จอยลดพริกลงเยอะเดี๋ยวนี้เพื่อนๆนะ เพราะว่าเราอายุเริ่มเยอะกระเพาะเรามันก็แบบแสบอะเพื่อนๆ ปากลิ้นเรามันก็บางลงเนาะ สามีนี่ เป็นกระดุงกระดูกเขาไม่กินอะมะเขือเขาก็ไม่กินจ้ะนะ เขาไม่กิน เขาจะเลือกกินอยู่ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เมื่อวานนี้ลูกสาวกลับมาเนาะบอกแม่ พ่อน่ะคุยถึงเรื่องของเพื่อนของเพื่อนเขา เพื่อนผู้ชายนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าลูกสาวเขากำลังคลอดลูก แล้วทีนี้สามีจอยเขาก็มาเล่าให้จอยฟังเนาะ บอกเนี่ยนะ เคสเนี่ยนะเขาคลอดลูกแล้วนะ เป็นผู้หญิง คือเพื่อนของแอนดี้อะผู้ชายอะเขาเขามีลูกสาว ที่ลูกสาวเขาคลอดลูกคนเพื่อน ลูกคนที่สอง คนแรกก็เป็นผู้หญิง คนที่สองก็เป็นผู้หญิง พูดแบบหน้าตาแบบยิ้มให้ลูกสาวใหญ่ ทีนี้จอยเลยเลยพูดเล่นกับพี่แอนดี้เนาะ เธอถ้าลูกเรามี ถ้าถ้าน้องแอนน่ะมีมีหลานให้เราอะเธออยากได้หลานสาวหรือหลานชายคนแรก ก็คือพูดเล่นๆกันน่ะ พี่แอนดี้ก็บอกว่าฉันอยากได้หลานสาว ตั้งแต่จอยท้องเพื่อนๆนะ ตั้งแต่จอยท้องน้องไม้เนี่ย ก็คือพี่แอนดี้เขาก็อยากได้ลูกสาวมาแต่ไหนแต่ไรอะจ้ะ เพราะว่าทำไมเขาถึงอยากได้ลูกสาวเนาะ พี่สาวแอนดี้อะจ้ะนะเขา อยากจะได้ลูกสาวทีนี้เขาไม่ได้ลูกสาวเพื่อนๆคือลูกสามคนก็เป็นผู้ชายหมดอย่างเงี้ย พี่สาวแอนดี้นะ ได้ลูกชายหมดทั้งสามคน ทีนี้แม่ย่าจอยอ่ะเขาก็อยากได้หลานสาวจ้ะทุกคน เพราะมีหลานสาวหลานชายสามคนแล้วเนาะ ตอนจอยท้องเนาะ ก็พี่แอนดี้ก็พาจอยไปตรวจนะแหละจ้ะอยู่เมืองไทยก็พาไปไอ้ อุลตราซาวด์ไปอะไรอย่างอย่างเงี้ย ทีนี้หมอเขาถามพี่แอนดี้ว่า เธออยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย พี่แอนดี้ก็ตอบแบบไม่ลังเลจ้ะ ฉันอยากได้ลูกสาว หมอเขาก็บอกว่าฉันดีใจด้วยนะ เธอได้ลูกสาว โอ้ยดีใจ มาเล่าย่ามาเล่าพี่สาวตัวเองว่าฉันจะได้ลูกสาวแล้วนะ พอที่มามาลูกสาวมีแฟนเนาะ ก็อยากให้ได้หลานสาวทีนี้เพื่อนๆ พี่แอนดี้น่ะเขาเขาเล่นกับเด็กเป็นเขาเลี้ยงเด็กเป็นนะ ขนาดลูกจอยเล็กๆเนาะ น้องไม้เล็กๆ ลูกคลอดออกมา แล้วก็ลูกโตมาเนี่ยคือพี่แอนดี้จะพาลูกทำกิจกรรมต่างๆจ้ะ เล่นขายของ เล่นตุ๊กตา เล่นโอ้เล่นเหมือนกับ เล่นเล่นกับลูกได้อะจ้ะ พี่แอนดี้เขาว่าลูกชายเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะไอ้นั่นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเห็นพี่สาวเขาอะ พอมีลูกชายต้องไปเล่นกิจกรรมพวกฟุตบอลทำอะไรแรงๆเนาะบางคนนะเด็กบางคนเขาจะชอบเล่นการกีฬาอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่แอนดี้เขา เขาอยากได้แต่ลูกสาวอะ แล้วลูกเพื่อนแอนดี้นะ เขาคุยเก่งเนาะเด็กคนนั้นเนาะมา พอเห็นแอนดี้อย่างเงี้ยทุกคน เขาก็จะพูดชวนแอนดี้พูดนะแอนดี้ก็จะทำเสียงเล่นเหมือนกับเด็กอะ แล้วเล่นกับเด็กไปก็ยิ้มไปคุยไปหัวเราะไปแล้วเด็กมันติดเพื่อนๆ แล้วเพื่อนก็จะพาหลานเนี่ย มาเล่นด้วยบางทีก็ชวนแอนดี้ไปดื่มกาแฟที่บ้านอย่างเงี้ย ตอนที่ว่าเขาแบบดูแลหลานเขาอะนะจอยคิดว่าพี่แอนดี้พร้อมที่จะมีหลานแล้ว <laughs> นะพร้อมจะมีหลานแล้ว
สุกแล้วจ้ะนะ แล้วก็ ทำสุกแล้วทุกคน ก็เก็บเอาไว้กินกับจีนจ้ะทุกคน ลูกสาวจอยเขาก็กินด้วย น้องแอนเปิดรั้วไม่ได้ เออจ้ะทุกคน เสร็จแล้ว จะทำแกงเขียวหวานก็ได้แกงเผ็ดจ้ะ แกงเผ็ดซี่โครงไก่ใส่มะเขือ ลูกสาวจอยก็กินด้วยจ้ะทุกคนทำหม้อใหญ่ๆ แอนเขาเพิ่งกลับมาไอ้นี่รถเขาสตาร์ทไม่ติด Is car okay now, Ann?
Yeah, it's okay. Um, I just need Dad to help me open the bonnet to check the le- oil levels. I can't get into it.
Alright, what the man say?
Um, they just said it's um, you, I don't understand it. It's to do with flat battery or something.
Alright.
I didn't see them. He was on the phone to me, guided me through.
Okay.
But it's working all right now.
Okay.
Got to go back to work.
เออแอนไปทำงานจ้ะ เพราะว่าไปบ้านแฟนทีนี้ <laughs> จะกลับบ้านกลับไม่ได้ฮะ รถไม่สตาร์ทเพื่อนๆ ต้องจะต้องจ้างแท็กซี่ มาส่งแล้วก็ แล้วก็โทรไปไปหาช่างอะนะ แล้วช่างเขาก็โทรศัพท์แล้วให้ทำนู่นทำนั่นทำนี่ตอนนี้กลับมาได้แล้วเดี๋ยวนางก็ไปทำงาน เสร็จละ ผักแช่แข็ง ไก่แช่แข็ง ทุกอย่างแช่แข็งจะพริกพริกแกงก็แช่แข็ง ยกเว้น กระทงกะทิไม่ได้แช่แข็งจ้ะทุกคน ส่วนใหญ่กะทิใกล้จะหมดอายุอะนะจอยก็ เอาออกจากกระป๋องเทใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งนะทุกคน เนี่ย อะไรอัน
I've got to take this upstairs.
อะไรลูกสาวก็ลืมรองเท้าขึ้นไปไว้ข้างบน เอาล่ะจ้ะทุกคนเราชิม อีกสักรอบ น้ำปลาจอยไว้ใส่ทีหลังนะจอยไม่ชอบใส่น้ำปลาตอนนี้เพื่อนมันมันมันคาว ต้องใส่ทีหลัง ใส่เกลืออย่างเดียว โอเค โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย